เด็กของหลังเจ้างามค่ะ มื้อนี้มื้อนี้หาเห็ดบ่ได้เป็นอาการนั้นเป็นยังไง
โอ้ยเมื่อยม้อยหลายสิเป็นสบอยย่างกะขาตกต่ำตกสูงเบิดแฮง
อันนั้น
เบิดแฮง
เบิดปลาบวกให้ปวกอันบวกให้บวกเดียวกับไปยางตกกันนั่นบ่
<laughs> ตกบวกเมื่อยหลาย
นั่นแน่นี่ นั่นนี่ค่ะ อืม ปลาเห็ดจ้าพี่น้อง มากับพี่ดอกไม้คือเก่าจ้า อากาศเย็นๆจ้าอากาศเริ่มหนาวแล้วมื้อนี้ตอนนี้เนาะ สิบสามสิบสี่องศาจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนนะจ้าเนาะ วันนี้พาเขาป่าหาเห็ดอีกแล้วจ้า ขึ้นเขานะจ้าเนาะ มากับพี่ดอกไม้คือเก่า ไปบ่ทันได้จักดอกจ้าพี่น้องผึ่งตามมาหอดเนาะเดี๋ยวไปย่างน้ำกันจ้า ไปเบิ่งว่าเฮาสิได้เห็ดบ่เนาะมื้อนี้
ดี
เห็นอีหยัง
เห็นเห็ดดอก
ให้เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งนำแหน่
นี่ปอปออยู่เอารถนอนนี่หันเห็นบ่
จ้า โอ้ยางงาม
โบเลโบเลกำลังออกตะปอตะแปะ
ดอกแรกของมื้อนี้
หันเห็นบ่หน่อย
อืม
งามอยู่เด้
งามอยู่ สดอยู่เนาะ
แมน
มื้อนี้เขตว่าเลจ้าพี่น้อง
ภารกิจหาเห็ดค่ะ
ภารกิจหาเห็ด
ล่าเห็ดเอ้ยกับน้อง
<laughs>
โซนว่าเลคือเก่าคุณ
แม่น
ได้ยินบอกเสียงกระดิ่งงัวโปงเลงโปงเลง
ปงเลงปงเลงเสียงกระดิ่งว่าปลาซุ่มดีค่ะจ้าพี่น้องฝนตกสามมื้อติดต่อกันเลยเนาะ
สดอยู่หน่อยสดอยู่บ่มีหนอน
จ้า โอเค
ได้เนาะซ้ำนี่แกงแซ่บ
เอาเลย ไป ปลายางงามเลยจ้าพี่น้อง สะอาดสะอ้านเนาะจ้าเนาะนี่เป็นตายาง เห็ดปวกฝรั่ง บานถิ่มละนี่ มาขั้นไหนจักดอกอยู่จ้ะ เบิ่งแน่จ้าดอกเห็ด โอ้ยเห็ดหายากอีหลีจ้ามื้อนี้ มาซ่าเนาะ นี่ มาหลาจ้าพี่น้อง ฝนมันหยุดตั้งแต่มื้อวานแล้วมีคนมาเก็บห้อยเพิ่นตัดขาว่าซั่น นี่จ้ะ มาทีหลังเพิ่นเนาะ
รถบ่ล่ะ
หายโอ้โหดอกใหญ่แท้
อู้เบิ่งขามัน บ่แง่งเด้อมื้อนี้บ่แง่งเอารวดเร็วทันใจโอ้พะ
เบิ่งแน่นี่
บ่แม่นอัน อันกระรอกมากินขามัน
โอ้ได้อยู่
โอ้ยบ่ได้น้อยมีหนอนนั่น
เอาเป็นหยังเอาไปตืมกันงามอยู่แข็งอยู่
หึ โอ้ย
ตัดเอา
อืมสำเบิ่งขาอันเด้
หน้าขาวอยู่เออ
แต่ว่าใต้ดอกมีหนอน
เอาเป็นหยัง
ลองเบิ่งเนาะเผื่ออันใดเอาไปอบแห้งเนาะ
จ้ามันก็แข็งอยู่
โอ้ยเบิ่งแหน่
หายากจ้ะพี่น้องเฮ็ดมื้อนี้เนาะ
แย่งกันกินเลยคนกับสัตว์
แม่น กระรอกกะหลายคนกะหลาย
หลอดบ่ดอกนี่
อืม
โอ้ย
งามอยู่
แหว่งเลยรีมัด
ตัวทากเจาะมัน
ได้อยู่บ่ได้อยู่
ขาวอยู่
จวดจัดจวดจอด
ปะ
คำนี้แล้วเนาะ
อืม โอเคอยู่
โอ้คุยยางไงว่าให้เก็บเห็ดไปฝากเอ้ยตองยังได้พ่อโลบ่ว่าห่วยเป็นสภาพเนี่ย
<laughs> หายากอีหลีมื้อนี้
<laughs> ได้กินบ่น้อ
เบิ่งพี่น้องกินข้าวป่าจ้ะ
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว ให้เบิ่งกับข้าวเฮา
Ça, c'est mieux si tu t'asseyes de ce côté ici.
อี
Ça va pour toi?
เบิ่งนี่ จ้ะ
Oui, ça va. Merci chouchou.
ผักมาจากสวนสดๆเนาะ
Merci beaucoup.
ไข่เจียวหนึ่งเห็ดหนึ่งผักนะจ๊ะเนาะซุปหน่อไม้
เดี๋ยวเอาผักออกกันเนาะ
แล้วก็แจ่ว นี่ แจ่วพริกเผาบ้านเฮา
เดี๋ยวก็ทอดเนื้อเออลืมเปิด
โอ้ย ตาแซ่บคักแม่นอยู่อู้นี่ พูนกินข้าวปลากับอุดมสมบูรณ์นะจ๊ะพี่น้องเบิ่งบรรยากาศทั้งพุ่นเห็นบ่ทะเลหมอกอู้ก้อนเมฆมาข้างหลังเฮาพี่ดอกไม้
ผักบีโอ โอ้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 มะเขือ
<laughs> บ่มีน้ำล้างเด้
ผักบุ้งออกแค่นี้
บรรยากาศสุดยอดเลยเนาะ
มันสุดยอดดีๆแซ่บๆ
เบิ่งนะจ๊ะพี่น้องวิวร้อยล้านนั่งกินข้าว สุดยอดเลย
เอาหัวถือแดดกัน สิได้อุ่นๆ
แม่น
หนาวเด้อเช้าโอ้แซ่บหลาย แซ่บปะ
เมฆข้างหลังเจ้ามางามค่ะ
กันออกมาหั่นน่ะ
เออโอ้นี่
นี่นะ
งาม อยู่
อืม ได้บ่
เออขาวอยู่
ได้อยู่ดอกเนาะ
จ้ะนี่ดอกหนึ่ง
บักเมื่อยบักเตขึ้นไปสูงสูง
ข้างนี้จ้ะ
เดินไผมัน
ขอเก็บให้เด้อ
เก็บโหลดใส่กระต่ายนะของ
บ่
โอเคบ่
โอ้ยางงาม
โอ้
เอาตัด
เมื่อย <laughs> น้อย
ปีนเขา
โอ้
เบิ่งเลยสูงหักสูงแน่
เบิดไปแล้วแคลอรี่กินเข้าไป โอ้ยบ่ได้แม่หั่น
ได้บ่อ้าว
เสียดายเนาะ
ปาดออกเข้าไปอยู่เบิ่ง
โอ้บ่ได้แม่เนาะ
<laughs>
<laughs> โอ้ย
หัวหลุด
เน่าเบิดแล้ว
โอ้ย หากินยากกินซ่าเนาะพี่น้องมื้อนี้
อืม มื้อนี้เป็นอัตคัดมื้อนี้ฤกษ์ไม่งามยามไม่ดี
แม่น นี่ให้เบิ่ง
ได้เท่านี้ละโอ้
แน่บ่ได้ดอกนี่ <laughs> เอาลองปาดเบิ่ง
ปาดเอาหยังล่ะคุณแม่ ให้เขาอยู่นี่ละ
โอ้ยเห็ดสวิตเนาะพี่น้อง
เอ้า มันเบิดรุ่นแล้ว
สำพ่อเห็ดสวิตมันแพงเนาะ
เนี่ย
หายาก
เจ้าเบิ่งดีเด้อทางก็แสดงว่าแค่อยู่ช่วงต่ำบ่
ไป ย่างต่อ จ้าแม่น
นั่นดอกนั่นเน่า
ว่าในจ้าพี่น้องเป็นจั่งใดมันแม่นบ่โอ้ขาเบิ่งนี่ขาเห็ดได้อยู่จ้านี่ขาตัดขาเนาะ
มันคือเป็น
ไผพ้อเห็ดหยัง
ก่อนก็บ่ได้หลายปานนั้นดอกเบิ่ง
เดี๋ยวเด้อ
เออเขาก็เพิ่งออกไหมล่ะ
ว่ามันสิย่างเหยียบซะบ่
เขาเพิ่งออกนะคิดว่า นี่เห็นบ่ดอกน้อยๆนี่
โอ้นี่
อืม
แม่นให้เบิ่ง
นี่เห็นบ่ มันกำลังออก
โอ้นี่เนาะ
อืม
อยู่นี่เขาเอิ้นหยังช่องเตรนดูเติน
ชงเทรนดูเติลนี่เห็นบ่ เขากำลังออกน้อยๆซ้ำนี่ก็
อ๋อแม่นอยู่
ก็เก็บบ่ได้แล้วเนาะเพิ่งจะออก
มันน้อยอยู่เนาะ
อืม
โอ้เสียงกะโลงงัว
โอ้
นี่หยะ
เออนั่นล่ะ
กำลังออกน้อยๆนี่
แม่น
น้อยแฮงอีหลีเก็บบ่ได้
อืม
หม้องเจ้าย่างมาก็มีเดะอย่ามาถิ่มใส่กระตาข้อยเดะ
มี
<laughs>
<laughs> ห่วงยางแห้งอันบ่กระตานี่นะ
มื้อนี้สิเอาแบบประวัติศาสตร์
หาเฮ็ดได้กระตาเป่าสิ
เมือเรือน แม่น <laughs> มื้อนี้สิเอาประวัติศาสตร์เมือเรือนแบบบ่ได้เฮ็ดเอาลองเบิ่ง
เมื่อยหลายทั้งเอื้อยทั้งน้องพี่น้องเอ้ยเป็นสวอยหาเฮ็ด
แม่น มื้อนี้เดี๋ยวให้ให้สัมภาษณ์นะมื้อนี้มื้อนี้หาเฮ็ดบ่ได้เป็นอาการนั้นเป็นจั่งใด
โอ้ยเมื่อยม้อยหลายสิเป็นสบอยย่างกะขาตกต่ำตกสูงเบิดแฮงโอ้
อันนั้น
เบิดแฮง
เบิดป่าปวกให้ปวกอันบวกให้บวกเดียวก็ไปย่างตกกันนั่นบ่
<laughs> ตกบวกเมื่อยหลาย <laughs> ท้อแท้หลายบ่ได้เฮ็ด
โอ้ยเป็นห่าหยังวะ
<laughs> พี่น้อยเบิดเลย
สองเอื้อยน้องก้าวไปบัดได้กัน
บ่มี บ่มีกำลังเบิ่งนี่เบิ่ง
ขาอ่อนขาอันนั้นล้าไป
นั่น เฮ็ดช่องเต็น
อืม ย่างตกหลุมตก
เมื่อยหลายหาเฮ็ดว่าเลยมื้อนี้
ย่างตกหลุมตกหล่องไปพี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่ามันสิได้ทุกมื้อเด้จ้ะเพื่อสิได้กินเสียงกระเดียกะอ่ากะลงกะลงงัวมักแนมกันน่ะเห็ด
เมื่อยหลายแฮง
โอ้ย เย็นคัก หนาวด้วยจ้าพี่น้องมื้อนี้หนาวหนาว อ่ะบ่เป็นหยังคิดซะว่ามากินข้าวปลาเมื่อแบบบ่ได้เฮ็ด
หาแนวกินมาอย่างหลายเลยเจอกับน้องโอ้ยกินหาคนก็ว่าเบิด
<laughs> กินหลายโหดคือใดบุ
หาเห็ดบ่ได้พอโลทั้งสองรวมกันก็บ่พอโล
<laughs> เอ้า
คุณแม่มาเบิ่งเห็ดเหลือง
ไผ เห็ด โบเลย ไผ
แม่นบ่นี่
โอ้ย หายากหลายก็ขี้คร้านได้บาด
ขานบ่ขานไทยบ่อันนี้ นี่มันใหญ่เต็มที่แล้ว
แม่นบ่ล่ะ โอ้แม่นนี่
แม่นละเนาะหั่นเห็ดทรงเตรนโชนนี่
เอาโลด
เอาแล้วนะ
นั่นดอกหนึ่งก็งามอยู่พอเก็บได้
ดอกนั้นปวกกินแล้ว
แม่น
โอ้บ่แม่นปวกเว้าผิด
แม่นหยังบุหนอน
หนู
เออหนูหนูก็มีกระรอกกระแต
อืมกิน จะอดอยากคือคน
อันจ้าพี่น้องดอกหนึ่ง โอ้ ยางสั้น <laughs> นี่จ้างามคัก นั่นแน่นี่ นั่นนี่จ้า อืม ใส่ได้จ้ะงามดี ตัดขาเนาะ นี่จ้ะ ไปย่างต่อ อันนี้จ้านี่ เดี๋ยวเอ้ยคอยย่าง นี่เห็นดอกหนึ่งมุดอยู่นี่จ้ะ เดี๋ยว อุ้ยเขา น่าสิได้อยู่จ้านี่ ลองมึง นี่จ้ะ งามอยู่จ้ะนี่ ดอกยางไง นี่ สองดอกนะจ๊ะเนาะ มองนะจ๊ะ เห็นอีหยังแวบๆอุ้ย ยางตาพี่น้องเห็นว่าจ้ะ มองนะจ๊ะนี่ โอ้ย เอากึ่งบ่ได้อีก อยู่ทางนี้ วันนี้จ้าสามดอกตุกปุกอยู่ พี่ดอกไม้ห้องเอิญว่าอยู่ใส เห็นมาจ้างามคัก เก็บจ้ะ โอ๊ย อ้าวอ้าว ยางสั้นจ้ะพี่น้อง เก็บมักง่ายนี่ ตกตะลาอู้ยงามคัก อย่าไล่ตาน้ำกล่องนะจ้ะพี่น้องขออภัย โอ้ยเบิ่งนะนี่ งามคักจ้ะ โอ้ย เบิดมือว่าได้เฮ็ดจ้ามันสิได้มาได้ตอนสิเมื่อเนาะไป ตัดขากัน
พ่อเฮ็ดบ่
เนี่ยนะเบิ่ง
ใส่ งามบ่
งาม
โอ้ยมื้อนี้หายากอีหลีเฮ็ด
มาเบิ่งจ้าพี่น้องนี่
ปาด
นี่กำลังขึ้นเลยอู้
โอ้ยงามอยู่งามอยู่
งามบ่
งาม อืม
ปูนเสียงกึ่งเฮ็ดฟินบ่
ส้นนี่สุดยอดเลยเนาะ
นี่เอาตัดขาให้เบิ่ง
มี
มีโต
มินิตัดขาเฮ็ด
แม่นมาพอเฮ็ดเกือบตะ ได้เมื่อก่อนล่ะถอล่ะเห็นบ่พี่ดอกไม้
เมื่อย เบิดแห้งบ่มี
เบิดแห้งล่ะจังมาพอเฮ็ด
เบิดพลังบ่มีพลังงานเลยเมื่อยหลาย
มันมีโตทาก นี่
อื้อ
ตาหักจ้ะตุ๊กปุ๊ก
ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งกะตา
ฟังกะตาเนี่ย
โอ้เอาได้แกงหนึง
นี่ กำลังงามเนาะไป
เอา
ย่างต่อเฮา เบิ่งในจ้าพี่น้องเฮ็ดออกกลางเดิน ปาด มันเป็นตาได้บ่ลองมึง เฮ็ดออกกลางขวยหนูบานเบิดละจ้ะ อู้ผุนดอกหนึง เดี๋ยวย่างไปเบิ่งกันจ้ะ บานคักบานแน่เลย เบิ่งนะจ้ะพี่น้อง โอ้ เทาและละ เทาทั้งสองเลยจ้ะไม่ได้ดอก เบิ่งไง โอ้ เบิ่งได้จ้าพี่น้องดอกยางใหญ่ บ่ได้นะจ้ะเนาะเน่าแล้ว เอาเข้าไปนี่ล่ะเสียดาย ออกตัวยามใดยังพอได้เน่าถิ่ม วิวงามเนาะ
งามอยู่
เบิ่งบรรยากาศนะจ้าพี่น้อง สิเมียบ้านละจ้าบ่ได้หลายเนาะมื้อนี้เนาะ หืม แม่น โอ้ยเบิ่งในงามค่ะ หิมะเริ่มลงอะจ้ะพี่น้อง บนยอดเขาเริ่มมีหิมะให้เห็น เดี๋ยวไปเบิ่งพี่ดอกไม้ว่าอธิบายอิหยังให้ฟัง เอาแปล แปลให้ฟังแหน่
แต่บ่เป็นสวิต
<laughs>
ยินดีต้อนรับ
โอ้เขาอธิบาย
เอออันเดน
อ๋อ
ดงดูมีดีเห็นบ่เขาสิบอกชื่อมัน
อันนี้ เป็นเขาลูกนี่เนาะจ้ะอยู่ซื่อหน้าเฮานี่ แต่ว่ามันบัง
มันบาง
มีก้อนเมฆมื้อนี้ นี่
สามต้นไม้ก็อยู่หั่นหนึ่งสองสาม
เออแม่นจ้ะ
หนึ่งสองสามจุ่ม
อืม
เห็นฮอดต้นน้อยๆนั่น